ค่ะ
ขอแอบชิงตัวพี่แนนมาสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมน้องๆ
ค่ะ ได้
อันนี้คือน้องๆ
ได้ ใช่น้องๆเขาเป็นเภสัชคลินิกประจำวอร์ดค่ะ
อ๋ออยากรู้ค่ะพี่แนนค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเภสัชกรหนูนึกว่าอยู่เฉพาะห้องยาเฉยๆทำไมถึงจะต้องมีน้องๆมาประจำที่วอร์ดด้วยอะคะพี่แนน
ค่ะค่ะ <chuckles> อืม จริงๆอะค่ะเภสัชเนี่ยค่ะของโรงพยาบาลมีหลายกลุ่มงานนะคะคือจริงๆถ้าเกิดพูดตั้งแต่นำยาเข้าโรงพยาบาลก็จะมีเภสัชที่จัดซื้อแล้วก็คลังยาใช่ไหมคะนำยาไปจัดเก็บเสร็จแล้วก็จะมีการนำยาจากคลังยาไปที่ห้องยาเรียกว่าเภสัชงานบริการเวลาเราไปโรงพยาบาลค่ะเราไปรับยาจากคุณเภสัชก็เรียกว่าเภสัชงานบริการ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะมียาบางส่วนค่ะที่ยาที่จะต้อง ผลิตขึ้นมาสำหรับคนไข้แต่ละรายหรือืยาบางชนิดที่ไม่มีจำหน่ายในประเทศไทยเราก็ต้องผลิตขึ้นค่ะอันนั้นเป็นหน้าที่ของเภสัชงานผลิตทีนี้ส่วนสุดท้ายค่ะก็คือหลังจากที่คุณหมอค่ะจะจ่ายยาให้กับคนไข้เลือกยาชนิดไหนขนาดยาเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นหน้าที่ของเภสัชกรที่เรียกว่าเภสัชกรคลินิกก็คือพวกเรานั่นเอง
อ ม อืม อ๋อคืออยู่คู่กับคุณหมอเพื่อที่จะได้จัดยาให้กับคนไข้อย่างถูกต้องและแม่นยำที่สุดใช่ไหมคะพี่
เป็นการทำงานร่วมกันดีกว่าของสหสาขาวิชาชีพเพราะว่าเราจะทำงานร่วมกับคุณหมอคุณพยาบาลนะคะในการดูแลคนไข้
ค่ะ ค่ะ แล้วหน้าที่หลักๆล่ะคะพี่แนนคะเราจะต้องมาเดินดูแล้วทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ คือก่อนแรกเลยขึ้นมาในวอร์ดเนี่ยก็ต้องดูว่าวันนี้คนไข้มีเคสเก่าเคสใหม่อะไรบ้างวันนี้คนไข้จะกลับบ้านมีกี่เคสอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นน้องๆเขาก็จะมาดูว่าคนไข้แต่ละเคสเนี่ยอาการเป็นอย่างไรบ้างวันนี้นะคะยาที่ได้รับมีอะไรบ้างนะคะถ้าเกิดในเรื่องยาเนี่ยเราต้องดูเลยว่าเช่นถ้าเกิดคนไข้มีแพ้ยาไหมยาที่ได้รับเนี่ยเหมาะไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
มีโอกาสที่จะเกิดแพ้ยาข้ามกลุ่มกันหรือเปล่า ขนาดยาถูกต้องหรือเปล่าชนิดถูกต้องไหม
ค่ะ
นะคะแล้วก็บางทีคนไข้ค่ะมีปัญหาตับไตการทำงานไม่ดีนะคะหรือบกพร่องเนี่ยค่ะเราก็ต้องมีหน้าที่ในการ
ค่ะ
แนะนำว่าขนาดยาที่เหมาะสมกับคนไข้เป็นอย่างไร
อันนี้ก็คือกระบวนการในการทำงานของพี่แนนก็คือจะต้องเดินเข้ามาถามอาการคนไข้ด้วยปกติพูดคุยยังไงบ้างคะพี่แนน
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือจะถามเราก็จะถามว่าคนไข้เนี่ยค่ะทานยาปัจจุบันมียาอะไรบ้างนะคะคนไข้ก็จะเอายามาให้เราดูมีประวัติแพ้ยาไหมอะค่ะเราก็จะมีการทบทวนรายการยาว่าคนไข้ปัจจุบันเนี่ยทานยาอะไรนะคะแล้วก็ทบทวนให้กับคุณหมอคุณพยาบาลค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้ผ่าออกมาเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องดูว่าคนไข้มีไข้ไหม
อืม
คนไข้บางทีไปผ่าตัดอาจจะต้องให้ยาฆ่าเชื้อ
อืม
ยาถูกต้องกับคนไข้หรือเปล่าขนาดยาเหมาะสมหรือเปล่าคนไข้หลังผ่าจะมีอาการปวดมากนะคะ
ค่ะ
ยาแก้ปวดเนี้ยอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้ท้องผูกได้คุณหมอจ่ายยาระบายให้กับคนไข้หรือยัง
อา
ให้ยาแก้ปวดไปคนไข้มีอาการหายใจลดลงหรือเปล่าเพราะพวกนี้ก็กดการหายใจอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องดูว่าขนาดยาเหมาะสมหรือเปล่าต้องปรับขนาดยาหรือเปล่าบางทีคนไข้ยังไม่หายปวดหลังจากได้รับยาเราต้องเพิ่มขนาดยาเพิ่มขึ้นหรือเพิ่มชนิดยาเพิ่มขึ้นไปอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากให้ยาต้องติดตามอาการคนไข้อย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ปกติเราจะต้องมาเช็คแบบนี้ทุกๆวันเลยเหรอคะพี่แนนคะ
ทุกวันค่ะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮพี่แนนค่ะต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะคะวันนี้เนี่ยเพราะว่าเพิ่งรู้นะคะว่าที่รามาธิบดีเนี่ยถือว่าเป็นการทำงานแบบ
ค่ะ
Pioneer ก็คือ
อืม
มีเภสัชกรคลินิกเนี่ยที่ขึ้นมาทำงานบนวอร์ดกับพี่ๆบุคลากรทางการแพทย์อีกหลายฝ่ายมากๆไม่ว่าจะเป็นคุณหมอและพยาบาล
อืม ค่ะ
ดูแลใกล้ชิดมาแบบนี้ 20 ปีแล้วอ่ะพี่แนนยาวนานมากๆเลย
ใช่ 20ปีแล้วค่ะ
คือต้องบอกว่าถ้าเป็นคนไข้อ่ะแอร์ก็รู้สึกว่าเราเชื่อใจแล้วเรามั่นใจเต็มที่ว่าทีมแพทย์แบบทำงานกันเป็นทีมแล้วเป็นแบบเต็มที่มากๆเพื่อดูแลรักษาเราโอ้แต่แล้วอุ่นใจแทน